ร้าจ้าซื้อได้เลยจ้า ผมมาแล้วมาทำไม มึงจะมาทำไมนักหนาเนี่ย พื้นที่ห่างไกลค่าส่งแพงไหมลองกดดูจ้ากดคำนวณราคาได้จ้า ที่แท้จะมาขายน้ำพริกเบียร์โอ้ยกูขายมาตั้งแต่วันแรกที่กูไลฟ์สดแล้วไหมล่ะ โอ้ยไปอยู่ไหนมาเนี่ย ปลาอานนท์มีจริงไหมครับ ปลาอานนท์มีจริงไหมมาปลาอานนท์ปลาอะไร มีจริงไม่มีจริงไม่รู้อะแต่กูจับมาทำน้ำพริกเรียบร้อยแล้ว มึงไม่ต้องกลัวแผ่นดินไหวนะกูจับมาทำน้ำพริกกูเรียบร้อยแล้วน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกปลาร้า กูจับมาทำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วถ้ามึงกลัวว่าปลาอานนท์จะพลิกแผ่นดินไหวนี่กูจับมาทำปลาร้าเรียบร้อยแล้วกูจับมาทำปลาย่างเรียบร้อยแล้วมึงไม่ต้องกังวล มึงเอาไปแดกได้เลยรับประกัน ความอร่อย ซื้อไปแดกไม่ต้องกังวลพลิกตัวแผ่นดินหวงดินไหวอะไร กูพลิกเรียบร้อยผัดพริก ในตะกร้าจ้าซื้อน้ำพริกในตะกร้าได้เลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า เร็วๆช่วยกูซื้อหน่อยอีกนิดเดียวจะปิดยอดวันนี้แล้ว รสไหนไม่หวานบ้างคะน้ำพริกไม่มีรสไหนหวานจ้าอร่อยทุกรส เร็วๆจ้าออเดอร์กูจะเต็มแล้วเร็วๆกูจะปิดจ็อบวันนี้แล้วกูจะไปนอน รายการอะไรขายแต่น้ำพริกรายการกูนี่แหละไม่ต้องมาสาระแน วุ่นวายจริงๆนี่ช่วงสปอนเซอร์ ไม่รู้เรื่องเลยรายการกูจบไปแล้วตอนนี้สปอนเซอร์แล้วขายของสปอนเซอร์ข้าวคนตื่นทำน้ำพริกคนตื่นทำสนับสนุนช่องคนตื่นทำสนับสนุนรายการคนตื่นคุย มึงจะไม่ให้กูเข้าไม่ให้ทำสปอนเซอร์เข้าหน่อยเลยเหรอ แม่สปอนเซอร์ก็ต้องมีสิแต่สปอนเซอร์กูไม่เหมือนรายการอื่นไงเวลา รายการ run รายการก็ run ยาวเลยเวลาสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์ run ยาวเหมือนกันไม่มีขั้น ได้หมดแล้วแต่มึงเหอะ น้ำพริกจ้าซื้อน้ำพริกกูเร็วๆรออะไรกันนักหนาล่ะกด อร่อย ซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดก็ได้ซื้อไปแจกจ่ายก็ได้ ฟรีไหม ฟรีไหมอะไรน้ำพริกกูเหรอไม่ฟรีจ้าเสียตังค์ อยากได้ฟรีทำไมมาวันนั้นที่เขามาที่บ้านกูกูแจกฟรีทำไมไม่มาล่ะ ไม่กินแมงดามีแยกไข่มีจ้า กดในตะกร้าจ้ามึงไม่กดตะกร้าก่อนแล้วมึงก็มานั่งถามอยู่นั่นแหละไม่กินแมงดามีแยกไหมกดในตะกร้ากดเข้าไป แล้วกดเข้าไปในตะกร้าอีกทีหนึ่ง มันจะมีให้มึงเลือกว่ามึงจะเอากระปุกแบบไหนจับเซตอะไรมันมีหมดปลาร้าอย่างเดียวก็มีแมงดาอย่างเดียวก็มีปลาย่างอย่างเดียวก็มี ตาแดงอย่างเดียวก็มีสลับกันสี่กระปุกก็มีคละกันไปคละกันมาปลาย่างสองแมงดาสองก็มีปลาย่างสองปลาร้าสองก็มี ปลาย่างสองปลาร้าหนึ่งก็มี กูเหนื่อยเหลือเกิน กดเข้าไปจะกดเข้าไป ตะกร้าจ้าตะกร้า ซื้อน้ำพริกกูได้จ้าเร็วๆ ช่วยกูซื้อหน่อยยอดขายกูจะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวกูจะไปนอนแล้วจะ3 ทุ่มแล้วเนี่ยอ้าวจะ4 ทุ่มนี่หว่า กูก็นึกว่าจะ3 ทุ่ม สั่งวันนี้จ่ายสิ้นเดือนนะคะระบบเขาก็ตัดออกจากมึงทิ้งก่อนหน้านี้แล้วมึงก็ไปรอสั่งสิ้นเดือนไม่ต้องมาสั่งวันนี้ สีรสชาติหมดเหรอเดี๋ยวกูเติมตะกร้าก่อนแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆ กดซื้อชุดอื่นไปก่อน เอาเติมแล้วกดซื้อเหมือนเดิมได้ ไปซื้อตะกร้าแมงดาตาแดงปลาย่างปลาร้าไป น้ำพริกในตะกร้าจ้าทุกคนช่วยฉันซื้อหน่อยจ้า น้ำพริกจ้าน้ำพริก เดี๋ยวนะมีจะหมดอีกอันหนึ่ง น้ำพริกจ้าน้ำพริก อุ้ย รีบซื้อนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ขายน้ำพริกอีกหลายวันนะ จะไปขายเสื้อแทนอร่อย ซื้อไปกินเลยอร่อย ถ้าถูกหวยหนูจะอุดหนุนเลยล่ะโอ้ยมึงไม่ต้องมาพูดอีประเภทที่ชอบพูดว่าถ้าถูกหวยจะซื้อหลายๆเซตเลยไม่ต้องพูด มึงไม่ถูกหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกชีวิตเนี้ยน้ำพริกอะ ไม่ต้องแดก อีพวกประเภทซื้อว่าถ้าถูกถ้าถูกถ้าถูกจะทำแบบนั้นจะมึงไม่ได้ทำชีวิตนี้ ไม่มีทางได้ทำเพราะมึงจะไม่ถูกมึงจะไม่ได้ทำอะไรเลยถ้ามวลมาแต่รอพูดว่า จะถูกหวยก่อนจะซื้อถ้าถูกหวยจะเหมาถ้าถูกหวยจะซื้อเลยไม่ได้ซื้อจ้ะ นอนพักผ่อนนอนพักผ่อนเลยไม่ต้องดูกูแล้วไม่ต้องดูกูขายพรุ่งนี้ก็มานั่งฟังกูสอน วันนี้ไม่ต้องดูแล้วออกไปเลยนอน กระปุกเดียว370เหรอโอ้ย กูเหนื่อยจังเลย มึงแหกตาดูในรูปสีมันกี่กระปุก โอ้ย โอ้ย มึงดูตะกร้าสิมันมีตะกร้าสามกระปุกกับตะกร้าสี่กระปุกสามกระปุก270สี่กระปุก370 จะต้องมาเจออะไรแบบนี้ทุกวันเลยเหรอเนี่ยกูค่อยเข้าใจ ชีวิตกูต้องมานั่งแบบ โอ้ กระปุกเดียวเหรอ370มึงดูมันตั้งคำถาม แหกตาดูนิดนึงก่อนถามอะไร ดูมึงกดเข้าไปดูในตะกร้าหน่อยช่วยกดนิดนึง กดจ้ากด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  กดตะกร้า เอ้ย ไม่คิดจะดูอะไรเลย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกจ้าน้ำพริก จะกดน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้า ไม่บวชแล้วเหรือครับไม่ต้องสารแหนกับกูจ้าไม่ต้องสารแหนกับกู กูจะบวชหรือกูจะไม่บวชก็ไม่ได้หนักหัวกระบาลชีวิตมึงไม่ต้องมาสารแหน อร่อยทุกอัน กดเลยจ้าในตะกร้าเลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า เร็วจ้า ฉันจะไปแล้วจ้า อิสลามทานได้แต่ไม่มีฮาลาลนะแต่ไม่มีหมู ขายน้ำพริกเสียแล้วกูขายอยู่แล้วจ้าไม่ใช่ขายน้ำพริกเสียแล้วกูขายอยู่แล้ว น้ำพริกอร่อยอร่อยจ้า น้ำพริกปลาย่างใช้ปลาอะไรปลาช่อนทะเลจ้า อะน้ำพริกแมงดาตาดางปลาย่างนาละ อีเร็วๆจะไปแล้วจ้า กินโชว์ได้ไหมครับไม่ได้จ้า กูกินอาหารในยามวิกาลไม่ได้จ้า ขายน้ำพริกเสียแล้วมึงจะหาอะไร กูขายอยู่แล้วอะไรของมึงกันเนี่ยฮะ โอ้ย กูไม่มีปลาสลิดขายกูมีแต่น้ำพริก ทำไมไม่ใช้ปลาฉลามแหม มึงแดกปลา กูทำด้วยปลาช่อนทะเลเนี่ยมึงยังบ่นว่าแพงแล้วถ้ากูใช้ปลาฉลามทำกูจะต้องขายกี่บาท ฮะ มึงไม่ด่ากูขูดรีดขูดเนื้อมึงเลยเหรอ ฮะ กูแค่ปลาช่อนทะเลมึงยังบ่นแพงอยู่เลยเนี่ย แล้วถ้ากูใช้ปลาฉลามทำไปทำยังไง มึงไม่คิดว่ากูขายน้ำพริกเอาบ้านเอารถเลยเหรอ พูดไม่คิด สันขวาน ช่างกล้าไปเก็บเงินซื้อก่อนมึงอ่ะอันดับแรกซื้อปลาช่อนทะเลให้รอดก่อนก่อนทำปลาฉลาม แม้จะให้กูทำน้ำพริกปลาฉลาม มึงซื้อปลาช่อนแดกให้ได้ก่อนตอนเนี้ยเอาปัญญามาซื้อปลาช่อนทะเลแดกให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งไปเลยเถิดไกลขนาดปลาฉลามเลยเอานี่เอาปลาช่อนทะเลตอนนี้ให้รอดก่อนเก็บเงินมาซื้อให้ได้ก่อนแหม ช่อนทะเลหามาเองแล้วเขาเอามาขายกูจ้า เขามีแหล่งขายจ้า กูไม่จำเป็นต้องไปหาเองก็ได้ กูอยากจะกินปลานิลกูไม่จำเป็นต้องไปนั่งหาปลานิลแดกเองก็ได้กูเดินไปตลาดกูก็ซื้อได้จ้า แหม กระปุกละเท่าไหร่กดในตะกร้าจ้าในตะกร้ามีบอกอยู่กระปุกละเท่าไหร่นะ มีน้ำพริกตาโยงไหมนี่น้ำพริกคนตื่นทำจ้า น้ำพริกตาโยงไปช่องตาโยงจ้านี่น้ำพริกคนตื่นทำจ้า มาผิดช่องกรุณาเดินออกไปนิดนึงนะ มาผิดช่องจ้า จิ้มมะม่วงได้แล้วแต่มึงเหอะ ซื้อเลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้ากดในตะกร้าเลยจ้า เออกูกำลังศึกษาอยู่ใจเย็นๆเดี๋ยวอีกหน่อยกูจะเข้าไปขายในแอปส้มแอปม่วงแล้ว มีโค้ดส่วนลดด้วย ลดน้ำพริกให้เหลือ100 บาทได้ไหมครับได้กูขายเฉพาะหนึ่งนะ กระปุกเดียว โลโก้คนตื่นทำจ้า แพงจ้าไม่ต้องแดกจ้า ใครบอกแพงไม่ต้องแดกเนาะ เก็บเงิน หยอดกระปุก กูแนะนำไม่ต้องแดก น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้ากดในตะกร้าได้เลยจ้าไม่มีฮาลาลจะมีแต่อย. เดี๋ยวกูต้องรีบไปจัดการในแอปส้มแอปม่วงแล้ว เพราะส่วนลดมันเยอะจะได้มีทางเลือกในการซื้อเยอะ มีมอกไหมครับโอ้ยมึงเรียนหนังสือหน่อยมอกเขาเอาไว้ใช้กับเชื่องใช้ไฟฟ้า อาหารและยาก็ใช้อย. โอ้ย การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนะลูกหนู เรียนหนังสือเยอะๆนะเนี่ยเวลาพ่อแม่มึงส่งควายเรียน มึงก็ไม่ตั้งใจเรียนมัวแต่ไปหาหญ้าแดก ไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่รู้จักตั้งใจเรียน เวลาเรียนเขาอุตส่าห์ใส่เสื้อนักเรียนให้มึงมึงก็แทนจะเข้าไปเรียนไม่ไปเรียน มัวแต่หิวอยู่นั่นน่ะมัวแต่ไปเคี้ยวเอื้องอยู่ทั้งวัน มัวแต่จะไปคุกโคลนจมปลักอยู่นั่นน่ะ ไม่คิดจะพัฒนาตัวเองเลยเขาอุตส่าห์ส่งมึงเรียนแล้ว เดี๋ยวกูจะเอามึงไปอยู่กับทนายพัฒน์ให้ไปอยู่ควายเผือกทนายควัฒน์น่ะ ทนายพัฒน์รับไปนี่ไปหน่อย ไปอยู่กับควายเผือกมันน่ะ ควายเผือกทนายควัฒน์เอามันไปอยู่ด้วยในเนี่ย ตะกร้าจ้าน้ำพริกในตะกร้าจ้า กูสงสัยว่ะทำไมมันกดทิ้งไม่ได้วะ อ่ะเดี๋ยวกูจะดูที่มันจะกดขึ้นมาอีกทีหน่อยถ้ามันกดขึ้นมาอีกกูจะด่ามัน น้ำพริกเผ็ดจ้าเผ็ดแซ่บอร่อย ทำไมแฟนไม่ถ่ายรูปกับเราคะแล้วมึงจะให้เขาถ่ายรูปกับมึงทำไมอ่ะ เพื่อ โชว์ผัวฉันอวดผัว ผัวมึงน่าอวดมากเลยอยากอวดจังเลยอวดผัวหน่อยเหอะว่าฉันมีผัวแสดงให้โลกรู้ว่าฉันมีผัวแล้ว เพื่อ เขาไม่อยากถ่ายมึงก็ไม่ต้องไปบังคับเขาถ้ามึงไม่พอใจมึงก็เลิก ง่ายๆแค่นั้นเลยถ้ามันเปลี่ยนให้มึงไม่ได้เลิก มึงจะไปเยอะทำไม ตะกร้าจ้า น้ำพริกในตะกร้าเลยจ้าน้ำพริกกูจ้าตาแดงแมงดาปลาย่าปลาร้าน้ำพริกคนตื่นทำจ้า น้ำพริกมีแมลงวันไหมครับไม่มีจ้า น้ำพริกกูสะอาดจ้าสะอาดกว่าชีวิตมึงด้วยกูจะบอกให้ น้ำพริกกูไม่ได้สกปรกแบบชีวิตมึงจ้า น้ำพริกกูสะอาด มึงอาบน้ำ100 รอบยังไม่สะอาดเท่าน้ำพริกกูเลยกูบอกให้ แพงค่ะไม่ต้องแดกจ้า ตักดินแดกจ้า กูแนะนำคนที่ด่าน้ำพริกกูแพงนะแนะนำอย่างนี้นะ มึงไปซื้อแบ็คโฮรถแบ็คโฮหนึ่งคัน ตักดินหน้าบ้าน แล้วก็เอามาใส่ตุ่ม แล้วมึงก็เอาเกลือกับพริกใส่ลงไป แล้วมึงก็กวนให้เท่ากันใส่กระปุกเก็บไว้แดกเองคนเดียว นั่นแหละมันจะได้ประหยัด ปลาร้าสุกจ้าเผ็ดจ้า แรงทำไมเอาทำไมกูจะไม่แรงล่ะก็มันแรงมากูก็ต้องแรงกลับสิ ไม่งั้นกูจะสู้มันยังไงล่ะมึงแรงกูก็แรงไง ลูกค้าแรงมึงจะให้พ่อค้าเงียบเหรอมันต้องแรงกับแรงสิมันจะต้องมาเสนอหน้ากันมันกูจะขายมึงได้ยังไงอะ กูเป็นพ่อค้ากูต้องเก่งกว่ามึงสิกูจะเอาเงินมึงอะ มึงจะมาอ่อนยวบยาบกับกูไม่ได้กูจะไปยวบยาบกับมึงไม่ได้กูจะเอาเงินมึงยังไงกูจะขายมึงยังไงอะ กูจะขายของให้มึงกูต้องแรงกว่ามึงกูต้องเหนือมึงสิไม่งั้นกูจะขายมึงได้ยังไงมึงจะทำให้มึงซื้อได้ยังไงอะคู่แข่งน้ำพริกมีตั้งเยอะตั้งแยะกูก็ต้องเหนือกว่ามึงสิ ไม่งั้นกูจะดึงมึงจากคู่แข่งมาได้ยังไงอะ มึงจะไม่ให้กูแรงได้ยังไงกูต้องแรงสิ กูนี่แรงสุดฉุดไม่อยู่ด้วยแรงยิ่งกว่าน้ำพริกแซ่บยิ่งกว่าน้ำพริก มันขึ้น270 360โอ้ยก็มึงซื้อสามกระปุกกับสี่กระปุกมันคนละอันกัน สามกระปุก270สี่กระปุก360เข้าใจไหมจ๊ะพวกเธอ เฮ้ย ตะกร้าจ้า อ้าวเดี๋ยวจะไปแล้ว ไม่อร่อยแน่ๆเลยอร่อยจ้าน้ำพริกกูอร่อยที่สุดในโลกจ้า วันๆมึงแดกแต่หญ้ามึงแดกน้ำพริกไม่เป็นมึงก็บอกว่าน้ำพริกไม่อร่อยหญ้าอร่อยกว่า ก็ไม่แปลกที่มึงจะบอกว่าน้ำพริกกูไม่อร่อยก็มึงแดกแต่หญ้ามาทั้งชีวิตอะ มึงจะกินน้ำพริกอร่อยได้ยังไงมึงก็ต้องด่าว่าน้ำพริกกูไม่อร่อยแน่เลย นั่นน่ะปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกูและไม่ใช่ปัญหาของใครเป็นปัญหาของมึงแก้ที่มึงจ้า หัดกินน้ำพริกบ้างอย่ากินแต่หญ้า ง่ายๆน้ำพริกกูอร่อยขนาดนี้ แดกหญ้าเป็นอาจิน ดันมาด่าน้ำพริกกูว่าไม่อร่อย มึงจะเล่นกับกูน่ะ ให้ทันกูนิดนึงเนาะว่าเวลากูด่ากลับสวนกลับมันจะเป็นยังไงมึงจะสะดุ้งไปถึงสามโลก เตรียมตัวนิดนึงเนาะเวลาจะพูดอะไรอ่ะว่ามึงรับคำตอบกูได้ไหมก่อนมึงจะมาค่อนแขวกู เขาถามมึงจะบวชเมื่อไหร่มึงก็ตายสิเดี๋ยวกูบวชหน้าไฟให้ กูรออยู่เนี่ยเมื่อไหร่ล่ะสักทีหนึ่งสิกูจะได้บวชสักทีหนึ่งบาทกับพระไตรกูนี่พร้อมแล้วนะ รอกูบวชได้เลยทันที น้ำพริกจ้ากดน้ำพริกในตะกร้าได้เลยจ้าน้ำพริกจ้าทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปแล้วได้เป้า พรุ่งนี้มาขายต่อ ไม่รู้ว่าวันหนึ่งกูต้องได้อะยอดเท่าเนี้ยกูต้องได้ทุกวัน ถ้ากูไม่ได้กูก็ไม่ไปนอน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าสามกระปุกมึงเลือกเอาเลยมันจะจับเซตมาให้แล้วมึงจะเอาอะไรสี่กระปุกก็จับเซตมาให้แล้วมึงไปดูเลยเอาอะไร เลือกเอา เลมอนยังไม่เสร็จเหรอ ไม่ใช่ยังไม่เสร็จแต่ยังไม่ทำเพราะจะรอขายเสื้อกับกระเป๋าก่อน ไปแล้วขอตัวทุกคนนะ พรุ่งนี้เจอการไลฟ์สดเหมือนเดิมคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะไลฟ์สดตรงเวลานะตอนเที่ยงเที่ยงถึง4 โมงเย็น หรืออาจจะไม่ถึงอาจจะเหนื่อยก่อนอาจจะได้แค่บ่ายสาม เที่ยงถึงบ่ายสามละกันกูว่าไม่น่าไหวอะเดี๋ยวนี้พูดอะไรแป๊บหนึ่งเหนื่อยแล้วเผื่อตอนเย็นจะกลับมาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง เที่ยงถึงบ่ายสาม นะ ประมาณนี้เนาะ อีนี่พิมพ์ซ้ำบ่อยจังเลยอ่ะกูเตือนมึงหลายรอบแล้วนะ ขออนุญาตนะ ทันมากเลยนะคะอาจารย์เบียร์ ขออนุญาตนะ ขออนุญาต ไปคันที่อื่น กูขออนุญาตเป้วมึงนะเพราะกูเตือนมึงหลายรอบมากไม่ฟังอะไรเลย ขออนุญาตไปคันที่อื่นนะ ขออนุญาต เอาไปไหนแล้ว ขออนุญาตนะเพราะว่ามึงเกินเยียวยามากขออนุญาต มันพิมพ์ซ้ำไม่เลิกแล้วมันพิมพ์ไม่เลิกเลยนะ พิมพ์ปั่นอยู่อย่างเงี้ยไม่เลิกพิมพ์ซ้ำๆก๊อปวางก๊อปวางกูให้โอกาสมานานมาก ให้แล้วให้อีกให้แล้วให้อีกไม่ฟัง ปิวเป้ว อะไปแล้วขอตัว ว่ามัน